โอ้โหเข้าเกมกันแล้วเหรอเนี่ยเร็วจังเลย ขึ้นไปเล่นบนเตียงชั้นสองดีกว่า ถ้าแม่มาแม่จะได้ไม่เห็น เฮ้ยยิงหน่อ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 ยเออสวยว้าว โอ้ ดีไซน์ทีวี
ดีไซน์ทำอะไรอยู่คะลูกทำไมไม่ออกไปข้างนอกอะอยู่ทำไมแต่ในห้องนอน แล้วดูสิเนี่ย ทำไมไม่เก็บที่นอนลูกตื่นนอนแล้วดูสิ ข้างบนเก็บหรือยังมาเลยลงมาเลยค่ะมาเก็บที่นอนค่ะไป เล่นโทรศัพท์นานแล้วเอาเก็บมาค่ะมาให้แม่ มา เล่นนานแล้วต้องพักบ้างพักสายตาแล้วลงมาเก็บที่นอนเลย นู่นเก็บทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะให้เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวแม่จะมาดูนะ
มีเตียงสองชั้นก็ดีอย่างไม่ดีอย่างขี้เกียจตอนต้องเก็บเนี่ย ต้องเก็บทั้งสองชั้นเลย <sighs> เก็บก็ยากกลัวหัวโขก กลัวตกก็กลัว ประมาณนี้แหละได้แล้วมั้ง ลงไปดีกว่า ไหนเงียบๆแม่ไม่อยู่แอบเอาโทรศัพท์ไปเล่นดีกว่า โอ้โหเข้าเกมกันแล้วเหรอเนี่ยเร็วจังเลยขึ้นไปเล่นบนเตียงชั้นสองดีกว่าถ้าแม่มาแม่จะได้ไม่เห็น เฮ้ยยิงหน่อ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 ยเออสวยว้าว โอ้ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บหัวแตกไหมเนี่ย ดีนะที่หัวไม่แตกโอ้ยเจ็บ หัวระบมไปหมดแล้วมั้งถ้าแม่รู้ว่าเรามัวแต่เล่นเกมแล้วตกบันไดนั่นนะโดนแม่บ่นจนหูชาแน่เลย เจ็บโอ้ยทำยังไงดีเนี่ยหัวจะโนไหมเนี่ยถ้าหัวโนแม่รู้แน่เลยไหนดูซิมีแผลเนี่ย โอเคไม่มีแผล ดีนะที่ไม่มีแผลไม่งั้นแม่รู้แน่เลย โอ้ยจะเจ็บมากเลยพอแล้วทีเนี้ยจะไม่เล่นโทรศัพท์ตอนขึ้นบันไดอีกแล้ว <sighs> ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับละครสั้นเรื่องนี้ ทุกคนก็ให้มาเป็นตัวอย่างเด็ดขาดเลยนะคะไม่งั้นจะเป็นเหมือนเรานั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย